Mbappeได้แจ้งกับเพื่อนร่วมทีมเปเชนะครับว่าเขาจะอยู่กับสโมสรต่อไปในฤดูกาลนี้ แล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นี่เป็นรายงานข่าวจากทางด้านซาเดนาเซอร์นะครับ Mbappeศูนย์หน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมนะครับในสโมสรนี่บอกว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานข่าวของทางด้านซาเดนาเซอร์แล้วก็ทางด้านเลโอนาร์โดนะครับ Sporting Director ของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้บอกไปที่ dressing room เช่นเดียวกันนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับก็ทางด้านซาเดนาเซอร์ก็นำเสนอข่าวนี้ช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับซาเดนาเซอร์บอกว่า Mbappe นี่ต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อตอนที่เขากลายมาเป็นฟรีเอเจนต์ในซัมเมอร์หน้าครับฤดูกาลนี้ก็อยู่กับทางด้านเปแอสเชไปก่อนครับแต่ว่าฤดูกาลหน้ายังไงก็จะย้ายไปอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดครับมีรายงานข่าวแล้วก็มีเรื่องที่พูดคุยกันหนาหูมากๆนะครับกับสถานการณ์ของ Mbappe ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วตอนนี้ก็เคลียร์แล้วนะครับว่ายังไงเขาก็จะไม่ต่อสัญญากับสโมสรครับปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการที่อยากจะเก็บเขาไว้นะครับแต่ก็รู้ดีครับว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดครับเปแอสเชไม่ขายนักเตะคนนี้ครับให้กับทางด้านเรอัลมาดริดแล้ว Mbappe ก็จะไม่มีการกดดันสโมสรใดๆทั้งสิ้นนะครับที่จะเป็นการแบบทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่ลงครับนั่นก็หมายความว่าเปแอสเชจะเก็บเขาไว้อยู่กับทีมได้อีกหนึ่งฤดูกาลนะครับแล้วหลังจากนั้นฤดูกาลหน้าครับ Mbappe จะกลายมาเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดนี่ก็คงจะต้องรอคอยไปอีกหนึ่งปีนะครับจึงจะสมหวังครับสำหรับทางด้านฟลอเรนติโนเปเรส แต่ก็ต้องทำให้เรอัลมาดริดหนักใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าจากนี้ไปอีกหนึ่งฤดูกาลก็ไม่รู้กันนะครับว่าสถานการณ์ของ Mbappe มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนครับแฟนบอลเรอัลมาดริดก็อาจจะคิดนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าหากเปแอสเชสามารถที่จะโน้มน้าวให้ Mbappe ต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะหากทีมประสบความสำเร็จถึงขนาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วถ้าหาก Mbappe ไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงมันจะมีสโมสรอื่นอีกไหมที่จะเสนอเงินให้มากกว่าที่ทางด้านเรอัลมาดริดเตรียมจะให้กับทางด้าน Mbappe แล้วถ้าหากลอสบังกอสทำผลงานได้ไม่ดีล่ะในฤดูกาลนี้ Mbappe ยังต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดต่ออีกหรือเปล่าแล้วถ้าหากเขามีอาการบาดเจ็บล่ะมันมีเรื่องให้คิดตามมาอีกเยอะแยะนะครับทุกคนก็วิตกกังวลนะครับว่าคือถ้าสถานการณ์มันลากยาวอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าจะได้ตัว Mbappe จริงๆหรือเปล่าแต่มองดูแล้วนะครับถ้ารักกันจริงอ่ะนะครับเที่ยวไล่เที่ยวคือกันมาอย่างนี้มีข่าวกันมาต่อเนื่องอย่างนี้ Mbappe ก็ควรที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับอ่ะแต่ว่าอะไรอะไรมันก็ยังสามารถจะเกิดขึ้นได้นะครับทางด้านสื่อเจ้านี้นี่ก็ยังได้บอกทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าหากเรอัลมาดริดนี่ต้องการอยากจะได้ Mbappe จริงๆเลยนะงั้นพวกเขาลองดูสิลองดูสักตั้งหนึ่งลองยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงพิจารณาดูเอาสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดูก็ได้เผื่อทางด้านเปแอสเชเขายอมรับข้อเสนอดังกล่าวถึงแม้ว่าก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันก็คงจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นยากครับแค่แสดงความจริงใจเบื้องต้นครับ แต่ว่ามาก้าครับสื่อชื่อดังอีกเจ้าหนึ่งของทางด้านสเปนนี่ก็ออกมาบอกแฟนบอลเรอัลมาดริดนะครับบอกว่าถ้าหากไม่สามารถจะคว้าตัว Mbappe ได้ในซัมเมอร์นี้เรอัลมาดริดก็จะไปเอาทางด้านเออร์ลิง Haaland ครับสองคนนี้นี่ก็เป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดอยู่แล้วนะครับกะว่าจะเอามารวมกันครับในปี สองพันยี่สิบสอง คือปีนี้กะว่าเอา Mbappe ครับแล้วก็ปีหน้าเอา Haaland ครับยังไงสองคนนี้ก็น่าจะเสร็จทางด้านเรอัลมาดริดนี่ตามที่ มาก้ารายงานนะครับแต่ว่าถ้าหาก Mbappe ไม่มาจริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรครับเรอัลมาดริดยังมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่นะครับราวๆสองร้อยล้านยูโรครับในการที่จะไปซื้อนักเตะในซัมเมอร์นี้เงินก็มานะครับขายมาตินโอเดกาได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยตามข่าวทางด้านมาตินโอเดกาต่อนะครับเออร์ลิง Haaland นี่ซัมเมอร์หน้าค่าฉีกสัญญาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรแต่อาจจะบวกนู่นบวกนี่เข้าไปก็อาจจะเป็นเก้าสิบล้านยูโรครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พวกเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็ไม่มีทางที่จะเก็บนักเตะคนนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากเรอัลมาดริดไม่สามารถจะคว้า Mbappe ได้จริงๆแล้วเราก็มันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะยอมตัดใจครับขายนักเตะคนนี้ในราคาหนึ่งร้อยล้านยูโรครับเรอัลมาดริดก็พร้อมอยู่แล้วนะครับในการที่จะทุ่มเงินครับคือเงินที่จะเตรียมให้กับ Mbappe ค่าตัวของ Mbappe ในฤดูกาลนี้งั้นก็ไม่ต้องครับงั้นก็เอาเงินก้อนนี้แหละไปซื้อทางด้านเออร์ลิง Haaland ครับส่วน Mbappe ก็รอเซ็นฟรีในซัมเมอร์หน้าครับ